สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้ก็มีรถดีๆมาแนะนำ1คันนะกับเจ้า Accord ปาวานะครับ Honda Accord 2.4 เกียร์ออโต้ปี04นะครับเครื่องรหัส K24 นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง iVTEC นะครับ สีสันรอบคันนะฮะ เฮียอาร์มเก็บตำหนิสีริ้วรอยต่างๆรอบคันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านเอาไปใช้ในสภาพสีสวยๆ 100% แน่นอนนะคันนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็มี service เปลี่ยนสารหล่อลื่นนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็สายพานนะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยาง4เส้นนะครับยางเดิมติดรถมาไม่ค่อยดีนะเฮียเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้4เส้นนะครับล้อแม็กขอบ18ก็ทำสีใหม่เรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านเอาไปใช้แบบจบๆ clean นะครับ รถพร้อมใช้งานทางไกลได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะฮะ คันนี้เฮีย test ทางไกลมาเรียบร้อยนะครับก่อนเก็บงานนะฮะ ภายในเฮียซักฟอกให้ใหม่หมดทุกส่วนนะครับ เบาะแผงประตูคอนโซลทุกอย่างซักฟอกให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะ รถสภาพค่อนข้างจะจบและค่อนข้างจะ clean นะครับ ราคาไม่แพงฮะคันนี้ 99,000 บาทนะครับราคาพูดคุยต่อรองได้นะฮะ แล้วก็พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับค่าส่งก็ตามระยะนะฮะ แล้วก็ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับดีที่สุดนะฮะคือท่านมาดูรถเองที่บ้านเฮียอาร์มนะครับ 99,000 บาทครับราคาพูดคุยต่อรองได้ฮะ ยังไงโทรมาคุยครับ 0902757798 นะครับเฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านด้วยใจครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีสุขสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้ก็นะมา อำเภอโนนสูงนะมาบ้านนะครับรับคุณตาคุณยายนะไปหาหมอนะครับคุณยายไม่สบายนะฮะ ก็ ขากลับนะ ฝนตกโอ้โหแรงมากครับ แต่ว่าเจ้าปลาวาฬเอาอยู่นะ ก็ มันทำให้รู้นะครับว่า สมรรถนะรถนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะกับเงินที่เราจ่ายไปนะ เฮียอาร์มขายรถมาหลายรุ่นนะครับ อันนี้ตัดรถยุโรปออกไปนะ เอาเป็นรถญี่ปุ่น ที่ใช้งานอยู่แล้วก็ขายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋งนะ ก็ สมรรถนะช่วงล่างกับหน้าฝนแบบนี้นะ ไม่มีคันไหนที่สู้เจ้า Accord ปลาวาฬได้เลยนะครับ สมัยก่อนออกห้างมันก็ล้านกว่านะ ตอนนี้ก็เหลือราคาแค่เพียง 99,000 บาทนะฮะ ราคาไม่ได้แพงนะเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับนะ ตอบคำถามที่ว่ารถกินน้ำมันไหมสำหรับพี่อาร์มขับใช้งานปกติ ตั้งแต่ได้มาก็ใช้ทุกวันนะ ก็ไม่ได้กินเท่าไหร่นะครับ ตกโลนึงประมาณ ไม่ถึง 3 บาทครับ2 บาทปลายๆนะก็ถือว่ารับได้นะ กับสมรรถนะรถและรถมันขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะ กว้างขวางนั่งสบาย วันนี้ก็พาคุณตาคุณยายไปหาหมอก็ นั่งสบายนะขากลับเจอ สภาพการจราจรที่ฝนตกตลอดแรงแบบนี้ก็เอาอยู่นะครับ โอเคครับผมสนใจยังไงก็ 0902757798 ครับพร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทย สวัสดีครับ